สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องมิกนะครับ วันนี้เราจะมากินหนูอบโอ่งนะครับผมเขาจะโรยงาขาวด้วยนะ นี่หอมมาก
หอม
แล้วก็ กรอบครับผม
โอ้โห
ครั้งก่อนที่ผมกินกับนนท์นั้นเป็นหนูนาย่างเฉยๆนะครับ แต่วันนี้เป็นหนูอบโอ่งนะครับเขาก็จะมีน้ำจิ้มแจ่วให้เรา แต่อันนี้คือน้ำพริกน้ำปลาเราทำเองนะครับ
ทำเอง
มา เดี๋ยวเรามากินด้วยกันเลยนะครับ
โอ้แต่มันกรอบมากเลยนะพี่เกม
ข้าวคนละครึ่งแอบ <laughs>
โอ้โห ดูนี่ดูนี่
เอาเลยครับลุยครับผม หากินยากครับ หนูนา เจอที่ไหนก็ต้องจัดครับคุณผู้ชมมาครับ
อือหือ
<laughs> กรอบบอกแล้วอร่อยด้วย แล้วมันมัน นี่ ตัวอย่างใหญ่อ่ะคุณผู้ชมนี่ มาครับผม สำหรับ คุณผู้ชมท่านไหนนะครับ ที่เคยกินหนูหรือว่าอยากกินนะครับ ก็มากินด้วยกันครับ
<laughs>
หรือก็หาข้าวหาปลามากินด้วยกันเลยตอนเที่ยงบ่ายๆแบบนี้นะครับ นี่
ผมเอาตัวนี้ก่อนได้ไหมพี่เกมเอาตัวนี้ไว้ตรงกลางได้ปะ
ได้แล้วเอาตัวไหนก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
เอาตัวนี้ก่อน
เหมือนกัน
เหมือนกันแหละ <laughs> แต่ว่า
เหมือนกันมันเหมือนกันแหละ
แต่ว่าจะเอาตัวนี้ก่อนเนี่ยผมผมหยิกตัวนี้ไปแล้ว
เดี๋ยวลองชิมน้ำปลานะใน
น้ำจิ้มแจ่ว
น้ำจิ้มของเขากัน
หึ
อือหือ
ทำไมมันหวานนะพี่เกม
อืม
มันหวานพร้อมนะ
อืม อืม
อือหือ
สุดยอด อร่อยมาก หนูมันตัวใหญ่ แล้วมันมันนะครับผม
มันมาก
มันอร่อยตรงมีมัน ถ้าหนูแห้ง หนูแห้งเลยก็ไม่อร่อย หนังแบบมันไม่มีมันอะไรเงี้ย นี่
อือหือ
อือหือ อืม
เอาไว้ก่อนดีกว่า
หางกินอะไรมันนะไม่มีหรอก มีแต่กระดูก
อือหือ
อื้อหือ
ปวดเคี้ยวเลย
เนื้อมีตั้งเยอะไปกินหางเนาะ แต่พี่ชอบกินกับน้ำพริกน้ำปลาเนี่ยอร่อย อร่อยกว่า
เดี๋ยวผมลองชิมก่อน
ใช่ อันนั้นมันเผ็ดมันอะไรยังไงมันไม่เข้ากันอ่ะ
น้ำพริกน้ำปลาหอมนะ
ใช่
หอมกระเทียมครับผม นี่นี่นี่หนัง
เหมือน หมูหันหนังกรอบอะครับ
<laughs> อืม
อืม พริกขี้หนู โอ้โห โอ้โห
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มของเขาผมว่าเผ็ดนิดๆนะพี่เกม
เผ็ดมันเป็นน้ำจิ้มนะนี่ เดี๋ยว อือหือ
อืมกินแบบไม่ต้องจิ้มก็อร่อยครับผม อืมแต่เนื้อเขาเยอะมากเลยนะพี่เกม
ตัวใหญ่ เนื้อเยอะ มันไม่เหม็นสาบครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมบางคนอาจจะ มันเหม็นสาบหรือเปล่าไม่เหม็นสาบเลยเนาะ
ไม่เหม็นครับ
ไม่ได้กลิ่นสาบเลย
คือเขาอบดีอะครับผมทุกคน
มีแต่ความหอมและความอร่อย
<laughs> เหม็นความหอมความอร่อยครับผม หึเหม็นความหอมยังไงนะ
ดูสิ คุณผู้ชมครับ ดูความมัน สุดยอดเลยอะ ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแพงกว่าหมูอีกอะ <laughs> หมูนี่หนึ่งกิโลนี่ก็น่าจะร้อยห้าสิบเนาะแต่สามชั้นอะ
ร้อยห้าสิบ
แต่นี้หนูหนึ่งตัวร้อยห้าสิบเลยครับ
หมูหมูจะได้เยอะกว่าอีกครับผม แต่ก็อย่างว่าครับผมมันอร่อยอะ อร่อยกว่าหมูอะ อืม
หากินยากกว่าหมูอีก
ประยะเอากลางนะอะไรอะ
หมู หมูอยู่ตรงตลาดก็มีหมูแล้ว แต่นี้ไปตามตลาดไม่มีนะครับ
กลางนายังไม่มีนะครับผม นี่เขาดามมาด้วยทุกคน
พี่นี่ดามหัวมันหลุดเมื่อกี้
เอาหรอ ผมคิดว่าเขาดาม
อื้อหือ
ฟิลของน้ำปลาจริงๆอร่อย โอ้ย นี่นี่
ตับ
<laughs>
หรือว่าหนูกรุงเทพ หนูที่อยู่ตามท่อระบายน้ำกรุงเทพอะ
พูดซะไม่กล้ากินเลยพี่ เยอะนะกรุงเทพเยอะนะพี่เกม
เยอะดิตรงพี่อยู่ตรงลาดพร้าวอะหนูแบบเยอะมากครับคุณผู้ชม หนูนาเอ้ยไม่ใช่หนูนาหนูตามท่อระบายน้ำอะเยอะตัวใหญ่ ตัวเท่าแมวน่ะ
เราไปเก็บมาย่างกันไหม
ตอนนั้นถ้าพี่ไม่ติดทำงานพี่ก็จะมาย่างเหมือนกันนะ
แต่ผมว่าเหม็นสาบแน่อะ <laughs> เขาน่าจะออกหากินตอนพวกเศษข้าวเศษอะไรพวกนี้เปล่าพี่ กลางคืนอ่ะ
ตามหากินเศษข้าวเศษอะไรทุกอย่าง เศษผักเศษเนี่ย
ถึงว่ามันถึงอ้วนนะเนาะ
ไม่ตอนกลางคืนอะตอนกลางวันนี่แหละวิ่งตอนกลางวันเลย
<laughs>
สมัยเมื่อก่อนผมดักขายกิโลละแปดสิบบาทเองครับ
<laughs> เดี๋ยวนี้
ทำ ทำเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ขาย โลละแปดสิบบาท
เดี๋ยวนี้ไปหาด้วยเหอะพี่เกมโลละแปดสิบบาทไม่มีแล้ว
โอ้ เดินจนขาลากนี่ไม่มีหนูแล้วครับผมตัวหนึ่งก็ยังไม่ได้เลยวันนั้นพี่ไปหากับนนท์อ่ะไปหารูอ่ะไม่มีรู ปลาข้าวไม่มีรูหนูเลย
ต้องตอนดูดข้าวโพด จะมี
อืม
มันจะวิ่งออกไง อือหือ
อันนี้ยังไม่เหลือง ยังไม่เหลืองมากครับคุณผู้ชม เพราะว่าผมไปรีบเขาคนขายนี่ขายไม่ทันเลยอ่ะคนจองเยอะ ทีแรกกะจะได้มาแค่สองตัว แต่บังคับเจ้าของร้านเขาแบบขอสามตัว แล้วก็แบบ มันเหลืองไม่ทันมันสุกแบบเหลืองไม่ทันอ่ะ ถ้าเหลืองๆมันก็จะดูสวยนะครับ
ใช่
แต่นี้ก็เอามาเลย ไม่รอแล้วครับผม
อืม
<laughs> อื้อหือ
อย่างว่าแหละครับลูกค้าเขาเยอะ
มันหากินยาก คนกินเยอะ
ผมก็ไม่ได้กินนานแล้วนะพี่เกม
พี่ก็ไม่ได้ค่อยได้กินนานเพิ่ง ปีปีนี้ก็เพิ่งมากินกับนนท์ครั้งก่อน แล้วก็มากินเนี่ยครั้งที่สองเลย
ผมนี่ครั้งแรก
ปี ปีหนึ่งไม่ได้ค่อยได้กินเลย ปีที่แล้วก็กินครั้งเดียว ที่เรากินตำถาดกันอะตำถาดหนูย่างอะ
จริงไม่มีหนูสองตัว
ใช่
เดี๋ยวนี้เขาดักหนูแบบตัวเล็กๆเล็กๆน้อยๆเขาก็เอาไปแบบหมดอะทุกคน เขาไม่ปล่อยให้มันโตเลยอะ
<laughs>
นาผมนั่นกระแทบเต็มนาเลย
ที่มันไม่ค่อยมีเพราะว่า มันมาอยู่ปุ๊บแล้วก็ดักปั๊บเลยไง มันไม่ทันจะออกลูก
ใช่ ใช่
แล้วบางครั้ง ออกลูกไว้ แล้วเราก็ไปดัก
ลูกมันออกมา
แล้วแม่มันก็ตายลูกมันก็ตายไปด้วย มันไม่ได้กินนมตายในรูเลย
ใช่ใช่ครับ
มันเลยไม่ค่อยมีแล้วตอนเนี้ย หนูมันใหญ่ มันมันแบบ ขยายพันธุ์ไม่ทัน
เลี้ยงนั่นหนูจะสูญพันธุ์ออกไปออกจากโลกเราไหมเนี่ย
ไม่สูญ แต่หนู
แต่ผมเห็นเขาเลี้ยงหนูนากันก็เยอะเหมือนกันนะ
แต่หนูเขาเขาจะเลี้ยงแล้ว เพราะน้ำไม่ค่อยมีหนูละ
เดี๋ยวเราต้องเลี้ยงไว้กิน สักร้อยตัวปีละร้อยตัว
ที่เคยเลี้ยงแล้วมัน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 ไม่อ้วนอ่ะมันผอมอ่ะ
อย่างกับหมูกรอบเลย
หนูนาหนังกรอบ แซ่บคัก
อือหือ
คนที่ชอบเนี่ยแบบเป็นอาหารชั้นเลิศเลยนะเนี่ย
ผมก็ชอบ
แบบ เอาหมูมากองเนี่ยแบบพี่ไม่เอาหมูเลยพี่เอาหนูมากกว่าจริงๆ
หมูสักสิบโลเงี้ยแล้วหนูตัวเดียวพี่เกมเลือกอะไร
หมูหากินได้อะ หนูมันหากินยากอะเอาหนู
แบบ แบบถ้าสมมติเราไม่มีตังค์เงี้ย
เอาเอาเอาหมู
<laughs>
เอาปริมาณมากกว่าครับ แต่ถ้าให้เลือกความอร่อยหรืออยากอยากกินเนี่ยอยากกินหนูมากกว่ากินหมู นี่คุณผู้ชม ดูหนังดิ
อือหือ
เนี่ย ความกรอบอ่ะ บางคนก็ ไม่อยากกินนะเขาไม่กล้ากิน
เขากลัว กลัวมันจะเหม็นไง
ใช่ความเป็นสาบเห็นมันสกปรกไงแต่หนูนามันไม่ได้สกปรกมันมัน มันอยู่นามันกินข้าวนะครับผม
กินข้าวแล้วก็ลงอาบน้ำด้วยนะผมตัวนะ
<laughs> ไม่ใช่อะ
<laughs> น้ำในสระน้ำในสระนา
หนูอาบน้ำ
ตอนเด็กๆนะผมจำได้ผมเคยเอาน้ำกรอกรูหนูด้วย
อืม
แล้วก็ออกมา
พี่ก็เคยตอนไปดักอ่ะแล้วหนูมัน อยู่ตรงคันนาก็เอามาน้ำกอก
<laughs> มันไม่ยอมออกสักทีนะทุกคน
เออ
ขุดแล้วขุดอีกอ่ะ
ขุดขุดก็ไม่ได้ครับผมเพราะว่าคันนาจะพัง
ใช่
ขี้เกียจถมคันนาให้ชาวบ้านอีก ต้องเอาน้ำกอกเอา
น้ำกรอกเลย ผมจำได้มีอยู่รอบหนึ่งอะ ผมน้ำกรอก แม่หนูเอาลูกคาบลูกหนูออกมาแล้วก็
ใช่
วิ่งเข้าไปในน้ำอีกทีก็คาบออกมาเงี้ย
สงสารนะบางครั้ง
ผมก็เอา เอาขวดน้ำดูดน้ำออกให้มัน
ก็อ่ะข้าวอยู่ฮะ
คนละคนละสองขีดครึ่งอะข้าวอะ <laughs> อื้อหือเนื้อเยอะมาก
มันไม่เหม็นเลยอะ หนูนาบางตัวยังเหม็นสาบเนาะ ถ้ามันกินหัวให้ยาหมู
ใช่ใช่
ตัวก็ยังเหม็นสาบนิดนึงถ้ามันกินแบบหัวยาย่าหมูอะไรเงี้ย
ผมไม่กล้ากินหูมันนะพี่เอ็ม
<laughs>
หูหนูอะ
อืม
หืม
อืม ไม่อร่อย เห็นไหมอืม
<laughs> ผมอิ่มแล้ว
อืม
อือหือ
อื้อหือ
กินตับดีกว่าผมอ่ะ นี่
อืม
ผมชอบ ไอ้ไปกินครับตับ
อืม
แข็งมากนะ
แข็ง
แต่อร่อย
อืม สุดยอด ฮ่าฮ่าเหลือหนึ่งตัวข้าวเย็นครับ
ให้ให้พี่แกมากินข้าวเย็นครับผม อืม ไม่ได้ข้าวเย็นอ่ะ
อืม
วันนี้พี่เกมต้องไปกินหมูกระทะก่อน ค่อยกลับมากินข้าวเย็น
อืม นี่กินไม่หมดแล้วเงี้ยนะอันนี้เก็บไปกินพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะ เดี๋ยวเอามาอบต่อเอานะครับผมเดี๋ยวเย็นนี้เรามากินหมูกระทะบ้านน้องมิกนะครับผมเพราะว่าวันนี้วันเกิดของแม่น้องมิกนะครับ
ครับ
อืม มาหมดยังปิดฝา
แม่เลี้ยง <laughs>
ข้าวก็ไปหมดครับ หนูหนึ่งตัวคนละหนึ่งตัวอิ่มเลยนะครับผม
ผมยัดข้าว ยัดหนู
โอเคครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็ชวนทุกคนนะครับมากินของหายากด้วยกันวันนี้ก็หนูนาอบโอ่งครับผมอร่อยมากถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับและพบเจอกันในคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เลยครับ
อืม
เหนียวเหนียวตรงนี้
ตัวอย่างใหญ่
อื้อหือ <chuckles>